สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับ ที่รักและเคารพสุผู้สุคน มาพ้อกันในคลิปนี้อีกคลิปหนึ่งกับบรรยากาศนะครับ ในตอนนี้ครับ สิพาพี่น้องมาเบิ่งว่าท่านนายกตู่กำลังเฮ็ดหยังน้อพี่น้อง นี่
ครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ โอ้ คือมีผู้เฮ็ดนำ ลูกมือบ่
นี่แหละตรงนี้
ผู้ออกแบบ
หัวหน้า
ตรงนี้ ตรงนี้ นี่
หัวหน้าใหญ่ตัวนะครับ คุมเข้มครับ คุมเข้ม
คุมเข้ม <laughs> เฮ็ดหยังกัน
นี่ลืมดู
ทำอะไรกัน ทำอะไรกัน
เอาขอบนี้กับขอบนี้
จักผู้ใหญ่บ้านเลย ให้เฮ็ดหยังอีกแล้วครับ เดาเลยพี่น้องคือหยังนะครับ
ให้มันตรงปกเด้อ
ให้เป็นธรรมชาติ
ฮะ เอาให้มันอิสระ อย่าให้มันเหยาะ บ่ได้เด้ QC ตรวจงานนี่ คันบ่ตรงปกเฮ็ดใหม่เด้หมู่เจ้า
อันนี้คือหยังครับ
เอา อีหยังซั่นน่ะ คือเป็นงอหลอกงอก
ไส้อิ๋วบ่
ฮะ
ไส้อิ๋ว
โอ้ หนวดไส้อิ๋ว
หัวไส้อิ๋วบ่ หัวไส้อิ๋วนะ
<laughs> เออ คือดีเนาะ เออ
ตรงนี้สีส้ม
เฮ็ดไปสร้างไป เฮ็ดขึ้นสร้างขึ้น
มีสีแดง
โอ้
สีแดง สีแดง สีส้ม
อันนี้สีส้ม
อันเล็กๆนี่สีแดงไม่ได้เลย
ปาดตัว แม่นบ่ล่ะ สิบ่ลายตาบ่แม่ ฮะ อย่าเฮ็ดให้มันลายตาเด้อ
อยู่เฉย
โอ้โห ปาดตัว อยู่เฉยๆ ว่ะ
อยู่เฉยๆ เดี๋ยวนี้เอง
โอ้ ก็แสดงว่าสิให้เป็นคนออกแบบโครงสร้างให้ซื่อตัวนี้
ใช่ อันนี้ไปทางไหน ไปใส่กับน้อง
ผู้ผลิตคือผู้นี้บ่ เอา
ทำตามคำสั่งเลย
เออ เฮ็ดไปตัวเนาะ เฮ็ดโลด เดี๋ยวดีเอง <laughs> คันเฮ็ดอยู่ในกรอบที่เฮา บ่เป็นหยัง สีก็อยู่ที่การลงสีนั่นล่ะ
อยู่เฉยๆ อะ นอนแกะขี้ดังอยู่เฉยๆ
โอ้ย เห็นว่าก็ได้เนาะ นอนแกะขี้ดังอยู่เฉยๆ เอากระเทินหลายคือบ่ยกตัวนี้ขึ้นรถนี่ ฮะ
ยังว่า
นี่เรายกตัวนี้ขึ้นเวทีนี่ ป๊าด คือสิอลังการเนี่ยเนาะ
อัน เอานี้เป็นอัน เป็นอันนี่บ่
เอานี่แล้วธรรมาสน์ใหญ่ไหม
โอ้ ใหญ่โพด
<laughs> ใหญ่โพด
มันสินั่งได้เบิดทุกคนเนี่ย ทุกคนเอาไปก็ต้องขึ้นนั่งทางนี้สิ
นี่แล้ว คิดว่าผู้ใดสิขึ้นก่อน เอาเจ้าว่า ฮะ เจ้าอ่านขาดว่าคิดว่าผู้ใดสิขึ้นก่อน
ใหญ่โพด
<laughs> เออ เอา นี่แล้วมันจังบ่คือหมู่เนาะ
โอเคแล้วใช่ไหม
เฮ็ดคือแต่ผู้ใดก็เฮ็ดคือกันแหม มันบ่แปลกแหม เฮาก็เฮ็ดแบบต่างหมู่โลดเพียงล่ะ
โอ้ มันโอเวอร์โอวังโพด
เอาแบบนี้โลดเปียงล่ะ ขึ้นไปนี่ ให้ทางเจ้าภาพ <laughs> FC เพิ่นปาดเพิ่นเปียง <laughs> ว่าจั่งซั้นบ่ลุงตู่
ครับคือจะได้
เออคือเด้เนาะ
เนาะ มันจะเป็นมิติแบบนึงนั่นครับคล้ายๆกับจอหนังก็ได้ครับ เอาผ่าแล้วก็ออกซะ
เออก็ออกเอาจอ LED บ่มาใส่
เนาะ
เฮ้ยยัง
คืออยู่เลย
เฮ้ยจะเอาอันไหนมาใส่
โอ้อลัง
เอาอันนี้มันเฉพาะจิตมันใส่แบบ พอแล้วงานเนาะ โอ้
งาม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  อันนี้มาเบิ่งสิงามบ่ครับพี่น้องครับ
สิตรงปกบ่ว่าติ
สายจ๊วด
นายช่าง
พูดครับ
นายช่างตู่กับ <laughs> หยังก่อกับช่างหยัง
QC เลย QC เลย เข้มเลย
ทางนี้ QC แล้วคุมเข้มทางพี่น่ะ
บ่รับบ่รับบ่นอนเลย
ขอให้ได้เฮ็ดนี่โอ้
อันนี้เบิดมือมาขึ้นก็ได้
ขีดเองเขียนเองเลยครับนี่แม่นๆเด้ออย่าลุยเด้อ
ไปใส่ละคะ
<laughs> เดี๋ยวเห็นหุงบ่ล่ะ
โอ้ยอย่าดูถูกกันนะ
<laughs>
มาแข่งกันบ่สายตา
น่ะโอ้ย <laughs> ผู้ใดสิตาดีกว่ากันวะติเอาจักไผเป็นไผล่ะ
ผ่านพ้นไปดีบ่ว่านไปแล้ว
ฮะ
ว่านไปแล้ว
โอ้ยข้าแต่ฝันข้าแต่นอนบ่ได้ฝันดอก
คนมาร่วมหลายบ่ว่าน
<laughs> โอ้ยจักอันใดเป็นใด
คนมางานหลายบ่ว่านครับ
นั่น <laughs> เมื่อวานนี้หมายถึงว่า
จักร้อยว่าน
เมื่อวานนี้
คนมาร่วมงานทำบุญวันเกิดจักร้อยว่าน
โอ้วันเกิดติโอ้อยู่ในไส
อยู่ได้อันไป
เออหลายร้อยอยู่
เขามาร่วม
พี่น้องเขามาร่วมหลายร้อยอยู่นี่ครับเอานี่ก็วิธีการหรือขั้นตอน แบบเฮ็ดแบบ อันนี้เป็นขั้นตอนของการที่จะเฮ็ดให้มันบ่ต้องไปคิดยากแม่นบ่มันจะเป๊ะแม่นบ่
เป๊ะตามแบบเป๊ะ
เออ
บ่คลาดเคลื่อนเนาะ
ง่ายดี วิธีการที่จะง่ายเนี่ย
แต่ก่อนเฮ็ดหยังอยู่
โอ้
คิดว่าพอบ่
มันก็หลายอย่างอยู่คิดพ้อเบิดนั่นล่ะอันใดก็ได้จงเสียนไว้เด้อล่ะห่าลางเที่ยมืออ่อนขีดเขียนบ่ได้โอ้เส้นนี้ต้องเอาคนฝีมือเด้อคนมือบ่ดีอย่าเอามาทาหามาทาเป็นเด็ดขาดบอกเลยห้าม
บ่มีแต่ได้พรผู้เดียวนิ่งบ่มือ
คันมือบ่เที่ยงนี่บ่เอาเลยเดี๋ยวซื้อพู่กันมาดีๆแล้วก็เตรียมผ้าลบดีๆเพราะเป็นงานโชว์ไง
จ้า
คันมือสั่นก็บอกเด้อ <laughs>
ตัวคือสิบ่ผ่านสั้นอยู่ครับ
อืม โอ้ แบบนี้บ่
สีแดงนั่นแหละใช่ไหม เอาสีแดงนะ
ใช่
เอาสีแดงใส่
อันขึ้นมันหน่อยเอาสีแดง
โอ้ แสดงว่าบ่ต้องเขียนบ่ แบบนี้เลยแม่นบ่ พี่น้อง รับประกันว่าเป๊ะแม่นบ่ บ่มีเพี้ยน ของแท้เลย ท่านนายก เดี๋ยวโครงสร้างสิเอาตัวใหม่มาให้ บ่ได้ดอกตัวนี้ เอา พี่น้องก็เข้ามาเบิ่งว่าเฮาเฮ็ดอิหยังในขณะนี้ครับ มื้อนี้
มันผ้ามันจะเป็นอันลายเดิมมันต่างเลย เห็นไหม
ฮะ ลายเดิมที่ไหน
ไปบอกแกเลย
อันนี้ปิ้น อันนึงคว่ำดิ
ใช่ไหม
เออ
ได้ไหม
แม่นบ่ล่ะ
อันนี้เราปิ้น อันนี้เราหงาย อันนี้เราปิ้นไง มันก็คนละลาย
เอ้า บ่แม่น บ่แม่น กลับหน้าผ้าบ่
กลับหน้าผ้าไหม
ก็ถืกแล้ววะ
มันต้องกลับหน้าผ้าบ่
โอ้ย ก็อันนี้แหละที่ทำมันโค้งอันนั้นน่ะ โค้งก้นหอยก็ทำอย่างนี้แหละ
ได้ดอก กลับทาง
มาตรฐาน มาตรฐาน
ของแท้เลย <laughs> อย่าไปตั๋วของแท้เลยเจ้า <laughs> โอ้ เอา รอชมผลงาน นี่พากันในตอนนี้เฮ็ดอิหยัง พี่น้องมาติดตามนะว่า
ก็ทำก้นหอยก็ทำอย่างนี้แหละ
สิเป็นจั่งใดนะครับ ก็คือมื้อนี้ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมในคลิปนี้นะครับ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ฮะ
จวด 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 จวด
นึกว่าไลฟ์สดอยู่
<laughs>
ไปมาให้คลิป แล้วก็ซิงเฮ็ดไลฟ์สด